สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เลยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ชุด2ตัวบนล่างน้องงวดประจำวันที่ 29 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า งวดที่แล้วแอดก็หลุดไปเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะ มาเฉพาะล่างของ5ตัวนะคะ2มา3มา เข้า2 3นะคะ ล่างของ5ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเด่นมาแค่2 1 3นะคะ ตัวเด่นมาเนาะส่วน8แอดไม่มีนะคะ ตัวเด่น7ก็มา ไม่มี8นะคะ พี่น้องจ๋ามาล่างของ5ตัวนะคะ ก็ ยังมาไม่เต็มที่เนาะพี่น้องจ๋าอยากให้มา ล่างของ6ตัวทางสปป.ลาวแล้วก็บางไทยบางพื้นที่เนาะไทยเราส่วนมากจะเป็นล่างของ4ตัวนะคะ ล่างของ6ตัวนี้ก็มีเป็นบางพื้นที่นะคะแอดก็เลยต้องสรุปหมดทั้ง6ตัว5ตัวเนาะ4ตัว3ตัวบนเราเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็เล่นไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องจ๋า ค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะเพราะว่าแอดก็คำนวณได้แบบไหนก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ ชอบค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะแนวทางอาจจะหลายตัวนะคะก็ไม่ต้องตามทุกตัวนำไปพิจารณากับแอดท่านอื่นๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันเนาะ สำหรับตารางตัวเด่นนะคะแอดก็จะมี1 5 4 3 8 2เนาะ แล้วก็มี0ด้วยนะคะพี่น้องจ๋ามี0ด้วยเนาะหากพี่ๆท่านไหน อยากนำ0ไปเป็นแนวทางก็นำไปจับในตารางนี้นะคะ สำหรับตัวที่แอดจับคู่นะคะก็จะมี2 3 2 4นะคะ2 5 2 9นะคะ แนวทางหลายตัวก็พิจารณาเอานะคะพี่น้องจ๋า80 83เพราะว่าในกลุ่มแอดก็จะไปคัดให้อีกนะคะพี่น้องจ๋าในกลุ่มแอดก็จะคัดแต่เฉพาะตัวเน้นให้อีกต่อหนึ่งนะคะ85 86 เนาะ สำหรับในชุดกันนะคะ ชุดกันแอดก็จะมี 53 43 13 แล้วก็ 18 นะคะ ถ้าการเบิ้ลก็อย่าลืมเด้อพี่น้องจ๋าการเบิ้ลที่ 22 นะคะ ระวังเบิ้ลนะคะ 22 33 นะคะเบิ้ล ทีนี้เรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเนาะ ถ้าการเบิ้ลนะคะ การเบิ้ลไปที่ 22 การเบิ้ลนะคะสำหรับท่านที่ชอบเบิ้ลเนาะ สำหรับตัวที่แอดเน้นก็จะเน้นไปที่ 23 24 นะคะ 83 85 53 43 นะคะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูเนาะพี่น้องจ๋า แนวทาง 3 ตัวก็สามารถจับในตารางเช่นกันนะคะ 3 ตัวแอดก็ไม่ได้จับให้เนาะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวแอดจะจับในให้ในชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องจ๋าโค้งสุดท้ายไม่ได้ลงนานมากเลยนะคะ ก็ ฝากนำแนวทางนี้ไปพิจารณานะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ ID Line หรือว่า QR Code น้องลงไว้ที่ชุมชนนะคะ สามารถไปดูในที่ชุมชนสแกน QR Code มาแล้วก็แจ้งด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะ ถ้าแอดมาแล้วไม่แจ้งก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเนาะเพราะว่าแอดต้องดึงอีกต่อหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ